สวัสดีครับผมสวัสดี FC อเมบางปนครับสวัสดีคนไทยที่ยังคงใช้ จมูกหายใจครับผมมาอยู่กับผจญภัยพี่น้องเช่นเคยพี่น้องโอ้โห พาหมาผึ้งมามิมครับผม วันนี้ก็มาหมายเดิม3 วันแล้วที่ได้นะไปครับวันนี้วันที่4พี่น้อง วันที่4มาตะลุยหมายเดิมนะครับดูว่าต้องใช้เวลากี่วันนะฮะในการตะลุย หมายนี้ครับมาดูแล้วก็ลุ้นกันว่าในเวลาจำกัดแบบนี้ ผมจะเจอกี่รังเนี่ยผมมาปุ๊บฟ้าร้องแล้ว จากการผมนะ ตั้งนานไม่ร้องผมมาถึงปุ๊บฟ้าร้องชูเลย เกินพี่น้องโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับเดี๋ยวเจอเดี๋ยวให้ดูครับพี่น้องทำเวลาครับผม ไป เจอแล้วนะครับผม1รังครับผม รังไม่ใหญ่นะพี่น้อง กำลังสวยเลย โอ้โหแหวกมาแป๊บหนึ่งประมาณ5 นาทีครับ แหวกหาประมาณ5 นาทีแล้วก็ เดินลงมานะครับผมเกาะอยู่ต้นคอยนะครับ เกาะอยู่กิ่งคอยโอเคเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์แล้วเข้าไปกันเลยครับผมไปนี่ครับผมมาแล้วครับ เดี๋ยวจะดูว่ามีน้ำหวานไหมนะฮะถ้าเกิดไม่มีก็ยังไม่เอานะครับผม รอให้เขาใส่ให้เต็มดีกว่า นะครับผม เนาะเสียดายเนาะเอาไปก็ ในนี้เดียวไม่รู้เอาไปทำไม โอ้โหอ่ะ มาดูกันครับเดี๋ยวเขย่าดู ไม่ตก มาดูน้ำหวานกันครับมีไหม โอ้โหแทบไม่มีเลยพี่น้อง แทบไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นรังนี้เราไม่เอานะครับแคนเซิลนะครับผม ไม่สวยไม่สวย มันต้องมีน้ำเต็มนะครับ เนี่ยมันต้องเต็มถึงขนาดนี้ครับ แต่นี้แทบไม่มีเลยพี่น้องมันดูดออกหมดนะ โอ้โห ดีไม่ใช่รังใหญ่มาก นะครับผมถ้าเป็นรังใหญ่มากเป็นแบบนี้นี่คือเสียดายเลย ไปหาต่อครับครับผมรังที่2มาแล้วครับ รังที่2มาแล้วพี่น้อง โอ้โหอยู่ใกล้ๆที่จอดรถเลยครับอยู่ใกล้ๆกับรังนี้รังแรกนะครับประมาณ5 เมตรนะพี่น้อง5-6 เมตร อยู่บนต้นข่อยเช่นเดิมครับโอ้โหหัวน้ำมันนูนได้ใจจริงๆพี่น้อง ผมสั่งส่งควันไปก่อน ส่งควันไปก่อน เฮ้ยปิดตาพี่น้อง ปิดตาครับผม ปิดตาปิดตา มดแดงกัด มดแดงกัดปาก โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่น้อง โอ้ยมือตะดูนี่จนกล้องไม่ได้เลย โอเค โอ้โหหัวน้ำปิดตายแล้วครับ จับแมวอีกครับ ไปพี่น้องขอแวะสักครู่เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์มัดกิ่งก่อน เดี๋ยวจะมัดไว้ที่เดิมครับ โอเคครับได้มาแล้วครับ หัวน้ำเต็มดีนะพี่น้องถือว่าดีมากครับ หนักตึ้งเลยหนักหัวน้ำโอเค เดี๋ยวตัดรังเนี่ยไปแขวนครับรังนี้รังแรกที่มีน้ำ ไปดูรังที่3กันว่าอยู่ตรงไหนครับไป โอ้โหพี่น้องผมจะหาได้ถึงชั่วโมงไหมนี่ ดูมืดมาแล้วครับ คุณดูมองเห็นไหมนะครับ โอ้โหเกินทั้งวันผมไม่ได้ออกผมติดงานอยู่นะฮะ ไม่ออก ไม่ทำท่าจะตก พอออกทำท่าจะตกเฉยเลยฟ้าร้องครึมๆนี่ครับผมรังที่3มาแล้วครับ อยู่บนต้นอะไรไม่รู้พี่น้อง รังพอๆกับรังที่2แต่ว่าหัวน้ำนี่น่าจะใหญ่กว่านะครับนูนจุดพุดเลยพี่น้อง เดี๋ยวให้ดูครับมากเลยพี่น้องเอ้ยหมายนี้ มิ้มเยอะจริงๆโคตรเยอะอะพี่น้องนี่ครับ โหน่าจะปีนลำบากอยู่ โอเค ไม่น่าเอ้ามันรีบแล้วพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาต ตีเสร็จแล้วเอาลงมาให้ดูครับมันรีบจริงๆพี่น้องไปขอเวลาแป๊บนึงนะฮะ ก็คิดว่าใหญ่อยู่พี่น้องแต่ไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้ โอ้โห ใหญ่เกินใหญ่มากเลยพี่น้อง ใหญ่จนผมงงอ่ะดูดิมันเต็มยังข้างล่างเลยนะครั้งแรกที่ผมบอกว่าใหญ่เอ้ยหัวน้ำใหญ่กว่ารังที่2นี่คือ เห็นมันขึ้นไปนิดนึงนะก็คิดว่ามันคงใหญ่กว่านั่นแหละ แต่ไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้พี่น้อง ดู <laughs> หนักมากรังใหญ่บางรังนี่ยังอายรังนี้เลยนะรังเล็กนิดเดียวเองดูดิ โอ้โหโอเคเดี๋ยวผมไปแขวนรังนี้ต่อนะฮะแต่พยายามแขวนให้ได้ครับผมไป ใหญ่จริงพี่น้อง สวนจุดพุดเลยพี่น้องเอ้ย ฝนจะตกแล้วพี่น้อง ไม่น่าจะถึง5 นาทีนี้ครับ เจออีกรังหนึ่งรังที่4ครับผม อยู่ไหนวะ มองจากข้างล่าง อยู่แถวข้างบน หาไม่เจอพี่น้อง โอ้นี่ไงข้างหน้าผม เจอแล้วเจอแล้ว นี่ครับผมยิ่งรีบยิ่งช้าพี่น้อง เดี๋ยวขอลงควัน แล้วเปิดทางเข้าไปแป๊บนึงพี่น้อง พี่น้องรังที่4ไม่มีน้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะไม่เอานะพี่น้อง รอก็ใส่น้ำเต็มก่อน นะครับวันนี้ขอกลับบ้านก่อนพี่น้องไปเจอกันที่บ้านครับผม โอ้ยโคตรเซ็งเลย ฝนตก อ่ะโอเคพี่น้องตอนนี้ก็ อยู่บ้านเนาะเพิ่งเคลียร์อะไรเสร็จนู่นนี่นั่น วันนี้ก็มาสรุปคลิปนะครับผม มึนนิดนึง ได้แค่นี้พี่น้อง วันนี้คือพีคโคตรพีคเลย ตอนก่อนจะมานี่ฝนทำท่าจะตกฟ้าผ่าฟ้าร้องดังมากแรงมากลมนี่ก็โชกโคตรแรงพี่น้อง คือโดนไล่อ่ะไม่ให้หาต่ออ่ะพอมาถึงบ้าน <laughs> สลัดผักฝนไม่ตกพี่น้องจนถึงเย็นนี่สรุปคือถ้าโดนไล่ก็โดนหลอกพี่น้องเลย เซ็งเลยโอ้ยกำลังเจอดงมิ้มเลยพี่น้องเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวถ้าว่างเดี๋ยวไปดูต่อครับ นะฮะสำหรับวันอาทิตย์นะครับแต่ไม่รู้ว่าจะหาได้เต็มวันหรือเปล่านะครับดูก่อนนะครับนะฮะแต่ไม่เป็นไร วันนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ได้หัวน้ำหวานใหญ่ๆมาหัวหนึ่งนะครับผม ไม่กำลังมาเลยพี่น้องดงตรงนั้นคือไม่น่าจะมีใครหาครับผมก็งงกันว่าทำไมไม่มีใครหามีทุกคนกลัวเขาบอกว่าเขากลัวครับ ก็แล้วแต่บางคนเนาะเราไม่ใช่ว่าใครจะหาได้ทุกคนนะของแบบนี้ครับอันตรายนะครับก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ฝากติดตามกดไลค์แชร์ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับฝากติดตามกดไลค์แชร์อย่าลืมสั่นกระดิ่งนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ